ตอนที่สิบ ขณะที่สงครามระหว่างกองกำลังของโทนี่และวิกเตอร์กำลังคุกรุ่นบทเรียนราคาแพงได้บังเกิดขึ้นกับโทนี่และครอบครัวของเขาเอง หนึ่งคืนขณะที่โทนี่ไม่อยู่บ้านกลุ่มลูกสมุนของวิกเตอร์ได้บุกรุกเข้ามาในบ้านอย่างโดยไม่ทันรู้ตัวพวกเขาตะโกนประกาศว่าจะล้างแค้นการที่โทนี่กลับมาเป็นผู้นำมาเฟียอีกครั้ง พวกมันขู่ภรรยาและลูกๆของโทนี่ด้วยปืนและมีดพระเรียกร้องค่าไถ่เป็นจำนวนเงินมหาศาลหากไม่ได้รับตามที่ต้องการก็จะไม่มีวันปล่อยตัวครอบครัวของโทนี่ไปอย่างปลอดภัย เสียงกรีดร้องดังมาจากภรรยาและลูกสาวน้อยของโทนี่ท่ามกลางความโกลาหลวุ่นวายเสียงปืนดังสนั่นกระหึ่มพวกลูกสมุนวิกเตอร์ได้ยิงลูกเดียวของโทนี่จนสิ้นสติตรงนั้น โทนี่รีบพุ่งกลับมาถึงบ้านในเวลาต่อมาพร้อมกับกองกำลังของเขาเขาตะโกนร้องสั่งให้ปล่อยตัวครอบครัวไปแต่พวกมิจฉาชีพกลับไม่ฟังและบังคับให้โทนี่ต้องจ่ายค่าไถ่เป็นมูลค่ามหาศาลมิฉะนั้นจะสังหารเหยื่อทั้งหมด นับเป็นการทดสอบที่แสนเจ็บปวดของโทนี่เพราะไม่ว่าจะเลือกทางใดก็ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงเสมอ ตอนที่สิบเอ็ด โทนี่ไม่มีทางเลือกนอกจากการยอมจ่ายเงินค่าไถ่เพื่อแลกกับชีวิตของภรรยาและลูกสาวที่ถูกจับตัวประคองเขาพยายามควบคุมสถานการณ์ด้วยการสั่งลูกน้องทยอยจ่ายเงินจำนวนมหาศาลขณะเดียวกันก็วางแผนจู่โจมเพื่อช่วยชีวิตครอบครัว แต่ทุกอย่างกลับผิดพลาดอย่างยิ่งเมื่อพวกของวิกเตอร์ซึ่งกำลังเมามันกับเงินได้ทำการยิงสังหารลูกชายของโทนี่ซึ่งเป็นเพียงเด็กวัยเพียงแปดขวบอย่างเลือดเย็น ร่างเล็กๆนั้นนอนสิ้นใจกองโลหิตเหตุการณ์นี้ทำให้โทนี่เสียสติไปเขาสั่งลูกน้องบุกจู่โจมเพื่อช่วยภรรยาด้วยความบ้าคลั่งจนเกิดการสู้รบกันอย่างดุเดือดระหว่างสองพรรคพวก โทนี่หลงไหลจนลืมตัวไม่สนใจต่อศพลูกชายที่ถูกฆ่าตายอยู่กลางวงสงครามสุดโหดเหี้ยมใจเขาถูกครอบงำด้วยความคิดที่จะแก้แค้นและฆ่าปัดป้องตัวเท่านั้น พลังแห่งอาฆาตแค้นอันร้อนแรงครอบงำความมนุษย์ของเขาจนสิ้นเชิงโทนี่กลายเป็นปีศาจร้ายที่เลวร้ายไปกว่ามาเฟียใดๆในยุคนี้